ถ้าวันนั้นถ้าผมไม่มาโรงพยาบาล ก็อาจจะป่วยกระดูกร้าวหลังโกงเดินไม่ได้ เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ คือขึ้นไปเก็บมะม่วงบนหลังคารถ แล้วก็เกิดพลัดตกลงมาหลังคาทะลุลงมา ความสูงประมาณสองเมตรครึ่ง ลงมานั่งกับพื้น ตอนนั้นยังไม่รู้สึกอะไร นอนอยู่ที่บ้านสักพักหนึ่ง ประมาณสองชั่วโมง ก็รู้สึกว่ามันเจ็บที่หลัง ลูกๆเขาก็เลยบอกว่าให้ไปหาหมอ
ก็พอดีติดธุระแล้วก็เข้ามาในบ้านพอดีก็เห็นพ่อค่ะแบบนอนแล้วก็ไม่สามารถนั่งได้ยืนยืนแบบโค้งตัวไม่สามารถยืนตรงได้แล้วก็ ต้องต้องนอนราบกับพื้นค่ะนอนคว่ำก็เลยบอกพ่อว่าแบบไม่ไหวแล้วต้องต้องมาโรงพยาบาลรอหายเองไม่ได้ค่ะ
ครับก็จากผล เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยสรุปว่าคุณสมภพอะครับมีกระดูกสันหลังยุบแล้วก็หักนะครับสองข้อติดตรงบริเวณอกข้อที่สิบสองแล้วก็เอวข้อที่หนึ่งครับซึ่งถ้าจากภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยเราเห็นได้ว่ามันมีการฉีกขาดของตัวเนื้อเยื่อด้านหลังของกระดูกสันหลังครับแล้วก็ตรงบริเวณ ตัวของกระดูกสันหลังเนี่ยมีการยุบลงซึ่งมีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดความไม่มั่นคงของทางกระดูกสันหลังได้อย่างที่คุณสมภพแจ้งอะครับ หลังเนี่ยมีอาการบวมขึ้นซึ่งมันเกิดจากการที่ว่ามีเลือดออกตรงบริเวณด้านหลังของกระดูกสันหลังจากการฉีกขาดของเนื้อเยื่อโดยรอบครับประเมินแล้วเนี่ยทางทีมแพทย์คิดว่าจำเป็นต้องเข้าไปยึดกระดูกสันหลังเพื่อให้เกิดความมั่นคง แล้วก็ทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยกลับมาตั้งตรงได้เหมือนเดิมครับผม
ตอนแรกก็ตอนแรกก็กังวลเป็นห่วงอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบจะ คือระหว่างผ่าจะมีอะไรไหมแต่คุณหมอก็ให้ความมั่นใจค่ะว่าแบบมันเป็นสองกล้องมันไม่ได้ยากอะค่ะไม่ได้แบบแผลใหญ่เป็นผ่าตัดแผลเล็กไม่ไม่ได้มีอะไรอันตรายแล้วก็เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันดีค่ะ
ครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย เราใช้ทางคอมพิวเตอร์ในการช่วยประเมินการผ่าตัดนะครับเราจะทำการติดตั้งเครื่อง navigate ตรงบริเวณกระดูกสันหลังคนไข้ที่ทำการผ่าตัดแล้วเราก็จะใส่สกรู ในการเข้าไปยึดกระดูกสันหลังซึ่งในเคสของคุณสมภพเนี่ยเราทำการวางแผนในการใส่สกรูยึดทั้งหมดแปดตัวนะครับแล้วก็เราใช้การ navigate ในการช่วยในการวางแผนการผ่าตัดและก็การใส่สกรูเนี่ยทั้งสิ้น แปดตัวเลยนะครับแล้วก็มีการใส่โลหะยึดเข้าไปเพื่อให้คนไข้เนี่ยกระดูกสันหลังกลับมาตั้งตรงได้เหมือนเดิมแล้วก็มีลักษณะคล้ายกับก่อนที่จะมีการหักหรือการยุบลงไปของกระดูกสันหลังครับ ในกรณีของคุณสมภพเนี่ยถ้าไม่ได้ทำการผ่าตัดนะครับก็จะมีแนวโน้มว่าคนไข้อาจจะมีการปวดเนื่องจากคนไข้ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับในระยะยาวเนี่ยมีแนวโน้มว่าคนไข้เนี่ยน่าจะมีกระดูกหลังที่มัน ค่อมลงชัดเจนครับแล้วก็ถ้าภาวะการค่อมของกระดูกสันหลังเนี่ยมันมีมากพอเนี่ยคนไข้อาจจะ มีอาการอ่อนแรงได้หรือมีอาการปวดหลังเรื้อรังได้ครับผม
คือโรงพยาบาลดูแลคนไข้ดีค่ะ ตั้งแต่แบบไม่ว่าแบบจะเป็นแผนกต้อนรับจนกระทั่งพยาบาลคุณหมอก็คือใส่ใจดูแลคนไข้มากๆเลยค่ะ แล้วก็พอคุณพ่อเข้าก็คือ พยาบาลก็แบบคอยมาดูแลบ่อยๆ แล้วก็คอยแบบพูดให้กำลังใจทั้งก่อนผ่าหลังผ่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็มีแบบ เอ่อการทำกายภาพบำบัดเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลดีให้ข้อมูลค่ะ
ในกรณีที่ประสบอุบัติเหตุนะครับในผู้สูงวัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้อยหรือรุนแรงขนาดไหนเนี่ยครับผมแนะนำว่าถ้ามีอาการปวดหรือมีอาการชาหรือร้าวลงขานะครับหรือมีอาการผิดปกติ เช่นปกติเนี่ยในกล้ามเนื้อเนี่ยปวดประมาณสัก สองสาม วันอาการจะทุเลาลงแต่ถ้าไม่ทุเลาลงหรือมีอาการที่เป็นมากขึ้นผมแนะนำให้รีบมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลครับ
อยากให้แบบว่าอยากอยากคิดว่าแบบเป็นอะไรนิดหน่อยหายเองได้ต่อให้เรารู้สึกตัวอย่างเงี้ยค่ะก็ เอ่อมาตรวจมาเช็คเป็นจะดีกว่าค่ะเพราะว่าอย่างคุณพ่อก็ไม่คิดว่าจะแบบถึงขั้นกระดูกร้าวกระดูกแตกต้องผ่าตัดแต่ว่าพอมาแล้วก็ได้ <laughs> ได้ถึงได้รู้ว่าเป็นหนักมากค่ะ